พอส่ององค์เนี้ยให้นึกถึงพ่อทาวัดพเนียงแตก เหรียญหล่อรุ่นแรก
พี่นันทวุฒิบอกสวัสดีครับพี่ทวีพี่
นะ อันนี้ ส่วนมากเจอแต่แบบไหนรู้ไหม นี่ ส่วนมากเจอแต่เนื้อดิน
อืม
นี่ใครตอบถูก ใครตอบถูกนี่ที่ไหน
ปูทอง พ่อค้า
นี่ใครตอบถูกนี่ในตำนานเลย
ยันตุ๊กยันคล้ายคนอ่ะเคยเห็นคุ้นๆนะ
เนี่ยเราเจอพระท่านเนี่ยเจอแต่เนื้อดิน
เจอในหนังสือ
องค์หลายๆหมื่นนะ อ่าแต่อันเนี้ย เป็นเนื้อ นะ
พ่อคราม
คุกรัก ใช่ หลวงพ่อครามวัดพระเงิน
อืม พ่อครามอ่าเอา อาจารย์ผู้บุญ พ่อขามสองสี่หกศูนย์ยันตุ๊กตาพี่รันจิต
นี่หลวงพ่อคราม วัดพระเงิน
ผมรู้จักคุณโอ๊ตเพราะงานประกวดพระตลาดกอบกุลกี่ปีมาแล้วแต่นานมากครับพี่แจ็คนครพนม
ขอบคุณครับพี่แจ๊คครับอ้าวนี่
เปิดเท่าไหร่ครับโอ้โห
เห็นไหมเจอแต่ดิน
อืม
เหมือนปูทองอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นดินอ่ะก็ ไม่เกินหมื่นแต่ถ้าเป็นเนื้อยาเมื่อไหร่โอ้โห
อืม ยันพญาเต่าเรือนท่านสุดยอดพ่อขาม
แล้วก็ทีเด็ดคือนี่เลย ที่ไหนครับ แม่แต่อันเนี้ยอยู่ในเลี่ยมแบบเนี้ย ไม่จ้าบเท่าไหร่ เนื้อเหมือนพ่อทามันยังแตกไหมโอ
อืม
เนื้อเหมือนเจ้ามาสามปื้มไหม
โอ้โหเนื้อ อันนี้
อันนี้ที่ไหนครับ
เป็นเหมือนเจ้าไหนวะ
วัดหนัง
หนัง
นี่
ฐานบัว
เอกลักษณ์ฐานบัวชัดเจนครับปู่เอี่ยมวัดหนัง
อืม ฐานบัววัดหนัง
เนื้อที่ดูง่ายมากเลย
เขาเรียกอะไรอะไรขึ้นเคลื่อน
นี่
ว้าวว้าวว้าวปูเอี่ยม
แล้วเนื้อแบบนี้เข้าใจง่าย
วัดหนังสิครับแบบนี้ พี่รันจีบอกปูเอี่ยม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
พระชัยพระชัยพิมพ์เคลื่อนเล็ก
ใช่ไหม
อืม ใช่ปะ
โอ้อ้าวเป็นไงวันนี้ ถ้าเมื่อกี้เราพูดกันถึงเหรียญอะไรนะ พูดกันถึงเหรียญ พอลิต
อืม
อันนี้อีกหนึ่งเหรียญสุดยอดไม่เจอไม่เจอสวยแล้วนะ
อืม อือหือเขาชุ่ม งานแกะเดียวกันเลยพี่
พ่อชุ่มวราชคาม
ยินดีกับพี่ใส่ตรงราชบุรีครับผมพี่อาริยะ
โอ้นี่
โอ้
โอ้ประทับใจมีความสุขครับพี่พี่
โอ้โห อย่ารอช้า
โหนี่ต้องบอกเป็นไงคือพระเครื่องที่หมดไปแล้วอะ ผมจะให้เพื่อนๆนึกภาพตามผมนะครับในอดีตอะบางทีเหมือนขึ้นช้าต้องรอเวลาห้าปีอะ ถึงจะขึ้น เพราะของยังมีอยู่ไงครับ ก็เหมือนว่าถ้าสมมติว่าปี หกสิบนะแบงค์ ปีหกสิบเนี่ยห้าหมื่น
อืม
ก็ก็ขึ้นทีละพันสองพันมาจนถึงปีหกห้า แปดหมื่นนะ
อืม
อ่ะนะฮะแต่พอปีหกหกหกเจ็ดไม่มีของไม่มีราคากลางไม่มีใครขายเลย
สวยมาก
แล้วพอหมดไปแล้วเนี่ยพอขยับมาไม่มีของแล้วเหมือนตั๋วเครื่องบินใบสุดท้ายอ่ะ ก็เป็นแสนมาช้านานครับ
พอเปลี่ยนสวยๆพี่อาริยะบอกโอ้โหพอชุ่มเหรียญนี้ก็สวยจริง
เหรียญนี้ดูดูด้วยความสวยดูเส้นหน้าผาก อ่ะผมถามจริงๆว่า เราเจอเหรียญพ่อชุ่มวัดราชคาม รุ่นแรกสองสี่แปดหกบล็อกไม่มีผลคือบล็อกแรกที่ไหนอีกไหมตอนนี้
อืม ว้าว
เรียกมิสเตอร์โอให้หน่อยดิ
สวยจริง
อ่าเราเจอที่ไหนยิงใหม่ตอนนี้ อ่าเห็นไหมอย่างที่ผมบอกคือบางอย่างอะนะอยู่กับผมอะจนพิสูจน์คุณค่าแล้วว่าหาที่ไหนไม่ได้ นะมาเรามาคุยเรื่องหลวงพ่อชุ่มวัดราชคามกัน นะ เป็นพระเกจิที่วัตถุบูรของนั้นอ่ะโดน เอ็ม สิบหก ยิงตกล่องสวนแล้วไม่เข้า ไม่ตาย นะผมจะบอกให้นะถ้าถามว่าในราชบุรีเหรียญอะไรเหนียว ถ้าพูดถึงเหรียญปั๊มนะ นะถ้าแพงเนี่ย นะก็อาจจะเป็น ถ้าหล่อพ่อห้องใช่ไหม
อืม
อ่าถ้าเกิดว่าแพงเนี่ยอาจจะพ่อป่องหนองกระทุ่ม
อืม
เพราะตอนนั้นน่ะพ่อป่องเนี่ย โจรโยนระเบิดใส่รถตำรวจแล้วระเบิดไม่แตก อ่าแต่ถ้าอีกอันหนึ่งจะบอกว่าเหนียวอ่ะในคุ้งน้ำวนเนี่ยในด้านเมืองราชบุรีเนี่ยเฉพาะอำเภอเมืองนะ เขาจะบอกว่าพ่อชุ่มราชคาม รอยจ้ำ เนี่ย นี่เต็มหลังเลย ไม่ตายไม่เข้า นะฮะเออถามว่าทำไมท่านเหนียวจัง ผมมาชอบพ่อชุ่มมากเพราะอะไรไหมฮะพ่อชุ่มเนี่ย เป็นพระที่สำเร็จ นะอภิญญาขั้นสูง เป็นพระองค์เดียวที่ศพไม่เหม็น ฟังผมนะครับ สังขารของท่านสรีระของท่านเนี่ย คำบอกกล่าวเล่าลือเลยว่าสามารถตั้งไว้ให้คนรดน้ำศพท่านเนี่ย มีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ ศพท่านมีกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้ ท่านนะ ส่งน้ำปีละครั้งพอสำเร็จอภิญญาเนี่ย จะไม่ต้องอาบน้ำไงคือร่างกายจะไม่สกปรกจะไม่มีความสกปรก ท่านสามารถสื่อสารกับสัตว์ได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นนกแมวหมา ดูความสำเร็จอภิญญาของท่าน ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าและเป็นศิษย์หลวงปู่อินวัดตาลไง
อืม
ท่านเป็นเพื่อนกรมหลวงชุมพรนะ กรมหลวงชุมพรมาต้องมาหาพ่อชุ่ม ท่านเป็นเพื่อนกรมหลวงชุมพรท่านเกิดปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง กรมหลวงชุมพรเกิดปีสองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ท่านแก่กว่ากรมหลวงชุมพรหนึ่งปี
อืม
แล้วก็ท่านก็ยังเป็นศิษย์ที่ไปเรียนกับหลวงปู่สุขแล้วก็ออกธุดงค์พร้อมกันกับใครรู้ไหม พ่อลุงวัดท่ากระบือ
อืม
พ่อลุงกับพ่อชุ่มเหมือนกัน นะขลังเหมือนกันขลังสุดๆอันนั้นขลังสุดๆของ นะมหาชัยอันนี้เข้มขลังสุดๆนะของราชบุรี เหรียญพ่อลุงเท่าไหร่หลักล้าน
อืม
เหรียญพ่อชุ่มเนี่ยด้วยความที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะคนแยกไม่ออกว่าอันไหนบล็อกแรกบล็อกหลัง ท่านทำเหรียญไม่เยอะนะครับทำเหรียญทรงเนี้ยทรงปีกค้างคาวเนี่ย นะสแตมแพงสแตมเป็นแสนแล้วก็จะมีเหรียญปีกค้างคาวย้อนยุคสองครั้งแล้วก็มาเป็นเหรียญแจกแม่ครัว เห็นไหม นะตอนเนี้ยเราไม่เจอเหรียญพ่อชุ่มวัดราชคามเลย ใครเป็นเหรียญบล็อกกากยังไม่เจอเลยแบงค์
อืม สาธุสาธุสาธุอ่าท้องหนาพระสวยพิมพ์นิยมวิลักกิจ
นี่แหละ อ้าว
<coughs> อ่า
หัวใจรัวๆถ้าคืนนี้เหรียญนี้แล้วดูในความสวยเส้นหน้าผากติดหมดเลยไหมดูการแกะบล็อกดิมัดกล้าม
อืม ดูไว้นอนๆพระแกะสดจะมีชีวิตราชบุรีพระเหรียญเก่าหน้าค้นคว้ามากๆพี่บีบอย
และอันเนี้ยแปดหก ผมจะบอกอันนี้นี่แปดหก
ทองนะ อ่าพี่ทัศน์แอดบอกว่าทองหนาพระยอดนิยมอุยาว
ไม่คือถ้าเกิดว่าทองที่ผมเลี่ยมใส่พระเครื่องอ่ะต้องสมศักดิ์ศรีครับ
อือหือ
ถ้าไม่สมศักดิ์ศรีอ่ะ นะ นึกถึงคำว่าเงินเลยเราเราเราชอบแบบไหนต้องให้เขาแบบนั้น
อืม ใช่
เราจะทำร้านขายอาหารเนี่ยเราชอบทานอาหารสดก็ต้องเอาอาหารสดทำให้เขา
อืม
อ่าเราชอบทองแบบไหนเราก็ต้องให้แบบนั้นกับเขา
ใช่ ศึกษาสะสมตามข้อมูลประวัติศาสตร์และพุทธศิลป์ที่งดงามเหรียญนี้เป็นองค์ตัวอย่างที่ทรงคุณค่าครับพี่ณัฐวุฒิ
เราบอกไว้เพราะชุ่มเนี่ยนะไม่ได้เหรียญไม่ได้หาเหรียญง่ายนี่พิสูจน์แล้วนะว่ากี่ปีแล้วที่เราเจอไม่เจอเพราะชุ่มเลย
อืม
เรียกมิสเตอร์โอให้หน่อย
อ่า จริงพี่ที่นี่ผมชอบอย่างหนึ่งทองไม่แหกตาคนเช่าน่ะได้ใจลายแกะสวยพี่ประสิทธิ์อ่า
ครับ อ่ะนี่ สองนาที แต่ผมเขียนราคาใส่มือนะรายการนี้ครับ
โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับพี่บีบอยบอกว่าเอาไปแปดหมื่น
หอยแปดหมื่น น้ามีเหรียญนี่เหรียญหนึ่งอ่ะที่ซื้อมา
รบกวนอาจารย์ลงกล้องให้ดูเส้นแกะคมๆด้วยครับ
อ่ะที่ซื้อเจ้าโยมามีเหรียญหนึ่งเหรียญเนี้ยมันยังไม่ได้เลี่ยมอ่ะ
พี่ณัฐวุฒิ
ไม่ได้สวยเท่านี้หรอก
ต้องหา
อ่า
คำว่าเริ่มมาแล้วนะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับมาแล้วครับ
คือคือคำว่าเริ่มมาเนี่ยผมนะอยากจะส่องให้ดูอยู่แล้ว
ห้าหมื่นบาทเวลาเดินครับสองนาที
ไอ้เจ้าแบงค์ต้องคอยสะกิดผมเรื่องเวลาผมผมชอบลืมกด
ใช่ มาที่ห้าหมื่นบาทครับเปิดแรกครับเวลาเดินแล้ว
ดูเส้นหน้าผาก
มาที่หกหมื่นบาทครับสันขวานสุดยอดครับพี่สมเกียรติอ่าอยู่ที่ หกหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่แปดหมื่นบาทที่พี่บีบอยครับราคาสุดท้าย
นี่ นะ ยานเขียนแล้วไหมกุลุมุทุกิริมิธินะ
มีทั้งฝาบาทอัลปาก้าทองแดงส่วนที่พบเจอน้อยที่สุดฝาบาทจัดอยู่ในโหมดเหรียญมากประสบการณ์ที่พบสวยยากหลักหมื่นกลางๆพี่สอนจรยุทธ์อ่า
คือต้องบอกว่าเอาจริงนะ รุ่นแรกอะเนื้อเดียวเนื้อฝาบาท
อืม
ถ้าทองแดงอัลปาก้าฝาบาท
เสริม
อันนั้นบล็อกผด
อ๋อ
ถ้ารุ่นแรกมีเนื้อเดียวนี่เลยคือเนื้อฝาบาทครับ
อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายดูมัดกล้ามเนื้อบนใบหน้าพระพักและเส้นเกศางดงามมากครับพี่ณัฐวุฒิ
กับข้างหลังนี้เป็น
อืม
กาลามัทากิริมิธินะกิริมิธิกุลุมุทุเกเรมิเท
อืม
เนี่ยเขาเรียกคาถาหัวใจสี่เกอ
แบบนี้สิครับเรียกว่าการเลี่ยมทองแบบจริงใจ
โหแล้วดูเนี่ย
<laughs> โอ้โห
ไม่ไม่ไม่มีสวยกว่านี้อีกแล้วในบ้านผม
สังเกตพระที่เลี่ยมทองซิ่งเพื่อขายในสนามพระทองบางบางครับกำกว่าๆและมีห่วงบางเล็กนิดเดียวพี่อาริยะอ่า
ครับ แต่โดยตัวเหรียญเนี่ยถ้าพูดถึงเหรียญนะสองสี่แปดหกราชบุรีเนี่ย <laughs> นะครับ
มาที่เก้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เก้าหมื่นบาทแล้วมาที่เก้าหมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทมาที่เก้าหมื่นห้าพันบาทมาที่เก้าหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
ตอนนี้เหรียญพ่อชุ่มอ่ะเหรียญละแสนกว่าเนี่ยมานานแล้ว
อยู่ที่เก้าหมื่นหกพันบาท
แต่ไม่แต่แต่ไม่เจอไม่เจอเหรียญหลวงพ่อชุ่มที่สภาพสมบูรณ์แล้ว
พี่กิมมี่บอกสวยจัดจัดอยู่ที่เก้าหมื่นหกพันบาทครับราคาสุดท้าย
สวัสดีครับจิมมี่ด้วยนะฮะ
ศิษย์เอกศิษย์รักหลวงปู่สุขปากของมะขามเท่า
เป็นพระเกจิรูปเดียวที่ละสังขารแล้วสรีระมีกลิ่นเป็นดอกไม้
อยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทมาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทที่เป็นพันมงคลพี่อาริยะ เก้าหมื่นห้าหนึ่งไม่ทันนะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ เก้าหมื่นแปดพัน บาทที่พี่พัดมงคลครับมาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่พี่อาริยะโอ้ยพี่พี่บอยมา เก้าหมื่นแปดพัน ไม่ทันอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่พี่อาริยะครับปิดไปแล้ว
พี่นัทได้ไปสภาพเท่าไหร่
ปิดไปที่พี่อาริยะนะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน บาททวน
โหท่านผอองค์นี้นะไปถึงปู่เอี่ยมวัดหนัง พระชัยเขื่อนเล็กเนื้อแดง
โอ้โหดูโคตรง่ายเลย
อืม อืม
คือเนื้อแดงอ่ะเข้าใจง่ายเพราะของเก๊ใช้ทองเหลืองโรงงานมาเท นี่ใช้ทองเหลืองโรงงานมาเท
อืม
เนื้อเดียวกับเจ้ามาสามปื้มไหม เนื้อเดียวกับพ่อทามาเรียงแตกไหม
โอ้โห อืม เขื่อนเล็กวัดหนังดูง่าย ส่องโชว์
นี่ คนที่พิมพ์ส่องโชว์แสดงว่าเขาพิมพ์มานานแล้วล่ะ
พี่มัน อ่า
เขาพิมพ์มานานแล้วล่ะ
หลายหลายแสนครับแบบนี้
เนี่ยต้องบอกว่าอันนี้คือยอดนิยมของประเทศ นะพระชัยเขื่อนเล็กบุเอี่ยมวัดหนัง
พี่เต้าหู้นี่สุดยอดเลย
นะ
ภาคหนังมันมาก
โอ้ยพักหนังมันมาก นี่
รับงาน เอ วี ไหมครับพี่งาน เอ วี พี่เต้าหู้
อ่ะ นะ เขารับอยู่แล้วแต่ไม่มีใครจ้าง
เอ็เอ็ก็ชอบแท้ฮะ
เขาทำเพจตกปลาฟิล์มฟล็อกฟิล์มฟล็อก
พี่ผมยังรู้จักเลยฟิฟล็อกฟิฟล็อกอ่า
รู้จักอ่าฟิล์มฟล็อกฟิล์มฟล็อกกบยางฟิล์มฟล็อก ถ้าอยากจะซื้อกบยางซื้ออุปกรณ์ตกปลาต้องนะเพจนะ นะคู่ฟิลฟล็อก
อ่า เปิดแรกมาเวลาเดินครับมาสองหมื่นแล้ว
ใช่
พระชัยเคลื่อนเล็กพระเครื่องโด่งดังตั้งแต่ก่อตั้งวงการพระเครื่องครับ
ไม่มีอะไรที่จะนะ ไม่มีใครไม่รู้จักหรอกนะพระชัยก็ต้องนะปู่เอี่ยมท่านเจ้ามานะเจ้ามาสามปื้มปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ อะไรอ่ะ
มา มาที่สามหมื่นห้าพันบาทมาที่ห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายเจวีออกไปนั่งพาข้างเตียงเท่านั้นครับ พี่ <laughs> โต
แต่ละคน
ใช้ได้ใช้ได้เว้ย มาที่ห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย ดุเดือดแน่แน่พี่ลันจีดอ่าเขียนราคาด้วยครับพี่ชนละที อยู่ที่ห้าหมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับ
นี่ถ้าไม่บอกผมลืมจริงๆนะเอา
โอ้โห พระเหรียญทองคำหลวงพ่ออุตมะเห็นแวบแวบพี่อาริยะ
อืม
อยู่ที่ ห้าหมื่นบาทมาที่หกหมื่นสวัสดีพี่เฟื่องด้วยนะครับอยู่ที่พี่เฟื่อง
พอเป็นปู่เอี่ยมวัดหนังเป็นแล้วเนื้อแดงเนื้อแดงอ่ะสบายใจพอเนื้อแดงอ่ะนะ
โอ้โห
ทำเก๊ไม่ได้สมัยก่อนอ่ะเขานะต้องผสมทองแดงนะให้มากกว่าสังกะสีจะออกเป็นเนื้อแดงที่หลังมาทำพระเก๊อ่ะเขาเอาทองแดงไอเอาทองเหลืองที่โรงงานอ่ะผสมมาแล้วมันจะเหลืองอย่างเดียวเขาจึงเล่นพระแดงแพงกว่าเหลือง
มาที่เจ็ดหมื่นบาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่เจ็ดหมื่นบาทมาที่เจ็ดหมื่นสามพันบาทที่พี่ธีรสิทธิ์มาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทที่พี่ พัชราครับราคาสุดท้ายอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
ต้องบอกว่านะโชคดีที่เขียนราคาใส่มือท่าน
พระเปล่าๆก็เป็นแสนแล้วครับอยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายพระหลักยอดนิยมตลอดกาล อยู่ที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาสุดท้ายครับมาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทแล้ว
นี่ นี่ใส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 ่วัดหนังเป็น ใส่ราคาพระชัยวัดหนังเป็นนะพระกิ่งใหม่ๆไปเลยฮะ
อยู่ที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทครับราคาสุดท้ายเจ็ดหมื่นหกไม่ทันแล้วนะพี่มาที่เจ็ดหมื่นแปดพันบาทมาที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับราคาสุดท้าย
องค์นี้ผมก็จะไปแกะเลี่ยมใหม่เลยเลี่ยมแบบนี้ไม่ได้
ปิดไปที่คุณอาทวีนะครับแปดหมื่นบาททวนสวัสดีครับคุณอาทวี
นี่จนถึงรายการสุดท้ายครับ
สวัสดีครับพี่ทวีสวัสดีครับคุณอาทวี สวัสดีท่านทวีด้วยครับ
ครบวันนี้ผมเชื่อทุกคนน่ะ อิ่มใจพี่ทวีออกเจวันแรกด้วย
เป็นพระที่มีประวัติการสร้างแล้วเล่นหากันมานานจัดเป็นพระชุดยอดนิยมที่พบเจอกันได้น้อย
อันนี้เป็นจากภาคีพระชัย
โอ้โหสวัสดีครับคุณอาทวี สุดยอดครับ
เบญจภาคีพระชัยแล้วเขาเล่นแดงเพราะแดงอ่ะมันเก๊ไม่ได้ สมัยก่อนน่ะเห็นไหมคือเขาผสมทองแดงมาก อ่าที่ออกแดงแต่อายุทำเก๊เขาไปซื้อทองเหลืองโรงงาน นะเนื้อเหลืองจึงมักจะถูกกว่าเนื้อแดงเพราะจะเป็นกิ่งวัตถุทัศน์หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ พอส่ององค์นี้ปุ๊บนึกถึงพ่อทาพะเนียงแตกรุ่นแรก
เสือซุ่มครับท่านทว
เสือลูกีพอส่ององค์นี้ให้นึกถึงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เหรียญหล่อรุ่นแรก
พี่นาทวีบอกสวัสดีครับพี่ทวีพี่อ่าเต้าหู้บอกว่าคุณอาทวีไม่เคยทำให้ผิดหวังพี่ประกรณ์บอกสุดยอดครับอ่า
อ่ะผมว่าวันนี้อบอุ่น อบอุ่นกันทุกท่านเลยนะฮะก็มาตั้งแต่
ตบท้ายด้วยทองคำ
พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวไม่มีพระให้
สุดสุดสุดไหนพี่ทองคำไม่เห็น
นะ ขอเป็นพรุ่งนี้นะครับนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า วันนี้ให้หมดอ่ะพรุ่งนี้จะไม่มีอะไร นะ ให้พี่ๆได้ตื่นเต้นกันคุณภาพพระเครื่องผมไม่ไปไหนครับอยู่ตรงนี้นะ